สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่จุฬา5ครับผม ก็ตอนนี้เรากำลังจะมาที่ ศาลเจ้าแม่ทับทิมครับผม ที่สะพานเหลือง เปิดทุกวัน 8 โมงถึง 6 โมงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูข้างในกัน ครับ วันนี้ปิดดึกครับผม สวัสดีครับ น้องกอยแก้มตอบครับผม แต่ว่าวันนี้มาที่ศาลเจ้าแม่
ทับทิม
ทับทิมทำไมวันนี้เขาถึงปิดดึกอะครับ ปกติเขาปิด 6 โมง
เขาเป็นวันคล้ายวันเกิดของเจ้าแม่ทับทิมปิด 3 ทุ่ม
โอ้โห ปิดวันนี้ปิด3 ทุ่มด้วย โอ้น้องกอยแบบเก่งมากครับ คือแบบว่า
ภาพนะครับคือเถ้าแก่บุญชัยและเถ้าแก่
น่าจะมีอะไรที่ว่าอะไรนะ ติดตามจากทางไหนได้ครับเนี่ย ดูจากทางไหน อ๋อ ดูใน TikTok
ขอเสียงปรบมือให้ท่านเจ้าภาพสักนิดหนึ่งนะครับ
โอเค
ถึงท่านจะไม่ได้อยู่
ตอนนี้เหมือนน่าจะมี แสดงงิ้วนะครับผม
ที่ศาลนะครับแต่ว่าท่านได้สนับสนุนเงินเรามานะครับ
นี่ครับ
ครับระหว่างนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ
มีงิ้วมีงิ้ว
ท่านใดทำบัตรจอดรถหล่นหายนะครับ ติดต่อรับได้ที่โต๊ะคณะกรรมการนะครับ อีกรอบนะครับ ท่านใดทำบัตรจอดรถหล่นหายนะครับ ติดต่อรับได้ที่โต๊ะคณะกรรมการนะครับ ตรวจสอบบัตรจอดรถท่านด้วยนะครับเดี๋ยวกลับบ้านไม่ได้นะครับ ติดต่อรับได้ที่โต๊ะคณะกรรมการนะครับ
แน่ๆว่าแสดงงิ้วถวายเจ้าแม่ทับทิมนะครับผม จัดเต็มจัดเต็ม โอเค อันนี้ก็กำลังจะขึ้นกันแล้วครับ
งิ้วเสนอเรื่องเปาบุ้นจิ้น
อุ้ย โอ้เสียงใช่เลยครับ
เดี๋ยวขอทางตรงทีกงนิดนึงนะครับ
เรื่องเปาบุญจิน
ถ้ามีอะไรอยู่ขอรบกวนเวลานิดนึงนะครับเชิญขยับแป๊บหนึ่งฮะก่อนแป๊บหนึ่งไม่เกิน5 นาทีนะฮะให้เขานางได้ ถวายใช้สุริยะนะฮะแทนท่านเจ้าภาพนะฮะ
เดี๋ยวเข้าไปกันครับ สวัสดี ก็
ขอน้ำครับเชิญถวายแทนให้เจ้าภาพนะ
เป็นการไหว้ครับผม โอเคครับ คณะงิ้วก็ ไหว้ นี่เลยครับครั้งแรกเลยครับผมที่ได้เข้ามา
บริหารกันได้ดี
ครับน้องกอยจะไปซื้อชุดไหว้กันครับผม
จะทางตรงนะครับ ถ้าไปว่าตรงกลางนิดนึงนะครับทางนี้จะเคลียร์อยู่ขอทางนิดนึงครับ นะครับ
คนละชุดครับ เฮงเฮงรวยรวยห่อห่อห่อครับ
อันนี้วางไว้ข้างนอกก่อน
น่าจะเป็นการไหว้ก่อนการแสดง เสร็จแล้วเขาน่าจะเข้าไปข้างในนะ
นี้ เราก็เอากระทงวางไว้ก่อน
อัน นี้ อ๋อนี่ไง
แล้วเราก็ไปไหว้ทีกง5 ดอก
อ๋อไหว้ทีกอง
แล้วก็เอาไปไหว้ข้างใน3 ดอก
อ๋อทั้งหมด8 ดอกนะครับผม ใช่ไหม มันมีการ แขวนตามเสาครับผม ก็ไหว้ฟ้าดินก่อนครับผม ตรงนี้ก็เป็นจุดไหว้ฟ้าดินครับผม ตรงนี้เสร็จแล้วก็จุดธูป5ดอกไปแล้วนะครับผม แล้วก็เดินมาเข้าข้างในครับผม นี่เหลืออีก3ดอก
เจ้าแม่ทับทิมเนี่ยเขาให้ขอหน้าที่การงาน หรือความรัก หรือขอโชคลาภอะไรแบบนี้นะคะ เราก็จะมาขอ แล้วแต่ว่าที่เขาให้ขอหน้าที่การงาน ความรัก โชคลาภแล้วแต่ว่าใครจะขออะไร ตั้งใจดีๆนะคะ
ตั้งใจดีๆครับผม โอเค อันนี้เขาก็จะให้ปักธูปก่อนนะครับ แล้วค่อยไหว้ครับ เสร็จแล้วเราก็วางตรงนี้ครับผม เรียบร้อย องค์แชเล้งเกี้ยกง
ขอเข้าเลย
ครับ นี่ก็เป็น คาถาบูชาเจ้าแม่ทับทิมครับผม เมื่อเราไหว้เสร็จแล้วเราก็มาดูอีกด้านหนึ่งครับผม ผมไม่มั่นใจว่าองค์นี้ชื่ออะไรนะครับผม โอเคครับ
ได้บอกอาม่าได้นะครับ
ที่นี่ก็จะมีคนแนะนำครับ มีเขียนชื่อ โอเค
อันนี้เจ้าพ่อเสือใช่ไหม
เจ้าพ่ออะไรนะ
เจ้าพ่อเสือ
อ๋อ เจ้าพ่อเสือ
น่าจะใช่นะ
โอเคครับที่นี่คือเจ้าพ่อเสือ
เจ้าพ่อเสือขอโชคลาภนะคะขอโชค
อ๋อ เกี่ยวกับโชคลาภ โอเคครับ เรียบร้อย จบ
โอ้ยระวังระวัง
จบพิธี ตอนนี้ก็ เริ่มการแสดงงิ้วครับ เพราะว่าเมื่อกี้เขาก็น่าจะ เมื่อกี้เขาไหว้กัน นี่ครับ <laughs> ดูน้องก้อยทำอะไรครับผม <laughs> น้องก้อยสายมูครับของแท้เลย เน่
ลูกน้องจะได้เที่ยว
เน่เน่
คือหลังเนี้ยไม่ถึง แต่ว่าดั้งเดิมมันถึงแต่ว่าเขาย้ายมา
สอบถามได้นะครับ เป็นวัตถุมงคลครับ อันนี้เป็นเหรียญอาม่านะครับ ตั้งแต่ปี 2536 นะครับ พุทธาภิเษกตอนนั้น เป็นยิ่งใหญ่มาก มังคลาภิเษกพุทธาภิเษกนะครับ หลวงปู่เกจิดังๆที่มาอย่างเช่น หลวงพ่อคูณวัดไผ่ล้อมนะครับ หรือว่าหลวงพ่อเปิดวัดบางพระครับ หลวงพ่ออุตตมะก็มาครับยุคนั้นครับ ใช่ครับ หรือว่าเป็น บุรพาจารย์สาย ปากคลองมะขามเท่าก็มาเช่นกันครับลูกศิษย์หลวงปู่สุขลูกศิษย์หลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีก็มาร่วมเสกครับ อ๋ออันนี้ไม่ได้ให้บูชาครับ อันนี้ใช่ไหมคะ ใช่ครับ อันนี้ให้บูชาครับ อันนี้ปั๊มประทับตาไหมครับ
สบายใจเพราะว่า
ได้ไหมคะ ได้ครับ อันนี้ประทับแล้ว อ๋อเหมือนกันใช่ไหมคะ
ถ้ามันฝั่งนู้นอ่ะเขาเก็บทางนู้นฝั่งนู้นอ่ะแบ็คหลังเดิม
โอเคครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับผม ก็งิ้วเริ่มการแสดงกันครับ ก็มีคนเฒ่าคนแก่มาดูงิ้วกันครับ แหมเป็นงิ้วแต่เด็ก โอเค เนี่ยครับรอการแสดงกัน
แต่ก่อนที่ข้าจะออกจากวังมานั้น
ท่านเปา
มีคำสั่งบอกกับข้าไว้ว่า
โอเค
ข้ากลับไป นางเล่มนี้ต้องมีข้าเอา ติดกลับไปเป็นหลัก
ตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่ครับอันนี้
จะ3 ทุ่มแล้ว สองทุ่ม 33
อ๋อ สองทุ่ม 33แล้วครับผม
พรุ่งนี้จะซื้อ2033
ว้าว โอเคครับ ก็ ตรงนี้เป็นซอยจุฬา5นะครับผม แล้วก็จะอยู่แถวๆไซต์ก่อสร้าง ต้องลองหากันดูนะครับ ถ้าคนไม่เคยมา เฉพาะวันพิเศษเท่านั้นที่ปิดดึก 3 ทุ่ม
3 วันเนี้ย
3 วันเลย วันนี้วันแรก
วันที่สอง
วันที่2 โอเค นี่เลยครับ
พี่เบนซ์น่ะ
ประมาณนี้
ไปแล้วเหรอ
แนะนำว่าเอามอเตอร์ไซค์มาดีกว่า
ถ้าเกิดนี่ก็ต้องนั่งรถไฟฟ้ามา
นั่งรถไฟฟ้า
ใช่ นั่งรถไฟฟ้ามาลง สนามกีฬาแล้วก็นั่งรถเข้ามา
อ๋อ
หรือจะนั่งรถไฟฟ้ามาลง นั่งรถใต้ดินอ่ะรถไฟใต้ดินมาลง
อ๋อ
ตรง สวนลุมแล้วก็หารถมาเหมือนกัน
อ๋อสวนลุม ตรงนี้ก็คือสนามกีฬาสนามศุภ
ใช่แล้วเนี่ยมันจะติดกับที่ไฟเห็นไหมมันจะเป็นสวนร้อยปีจุฬาอันนี้ก็มหาลัยจุฬา
อ๋อ ส่วน เรียนมหาลัยจุฬา
เนี่ยแล้วพอไปนี้ก็คือนี่แล้ว อะไรเนาะ ที่เขากินสเต็กกันอ่ะ
อ๋อสเต็กสามย่าน
เออ หาไม่ยาก
โอ้
มอเตอร์ไซค์คิวมี
ก็ประมาณนี้ครับน้องกอยฝาก
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องความลับจากสวรรค์ไว้ด้วยนะคะแล้วมาติดตามดูว่า EP หน้าเราจะไปไหนสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
지금처럼만만만만만만 웃어주면 난난난난난 바랄 게 없으니 넌 아무것도 바꾸지 만만만만.